สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกท่านที่มาทางเข้ามานะครับวันนี้เราก็อยู่ PVP สามัญนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมานำทีมนะครับโดยน้องเฮลนะผมได้โพสต์ไปนะว่าทุกคนลืมน้องเฮลไปนะแต่ว่าเพื่อนๆครับน้องเฮลกับท่านไอซ์แล้วก็อันเบโดนะครับสามารถเล่นเป็นทีมเดียวที่โหดได้มากๆนะครับผมโอเคครับผมโหดยังไงเนี่ยเราไปดูกันนะครับผมในโหมด PVP สามัญครับผม ทีมแรกเปิดมานะครับก็เจอนะครับเทียนะครับแล้วก็เฮลนะแล้วก็ ดี เอ็น เอ นะครับผมโอเคครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับต้องบอกเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับ turn แรกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องตั้งท่าก็ได้นะครับผม turn แรกเนี่ยอัมเบโดนะครับสามารถยั่วยุได้นะซึ่งเราสามารถเก็บการ์ดตั้งท่าเนี่ยไว้ใช้ใน turn ถัดไปได้นะครับซึ่ง turn แรกเนี่ยผมจะใช้นะครับไอนะครับโจมตีหมู่ไปก่อนนะครับผมเพื่อที่ทำให้ติด stack นะครับผมตามด้วยนะครับเฮลนะครับผมโจมตีหมู่ลดอัตรา critical ไปนะครับโดย turn แรกๆเนี่ยเราพยายามใช้โจมตีหมู่ให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะได้ติด stack นะครับผมเครื่องหมายความตายนะครับเป็น passive ของไอนะซึ่งทำให้ลด damage PVP นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับต่อหนึ่ง stack นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ตาม ulti ของไอนะครับที่เพื่อนๆเปิดได้นะ โอเคผมฝั่งเขานะครับพยายามรัด ulti นะครับผม ดี เอ็น เอ นะและตั้งท่านะครับผมพร้อมโจมตีมาหนึ่งทีครับผม ต้องบอกว่าเราทำอะไรไม่ได้มากนะครับผมผมก็คงตั้งท่านะครับแล้วก็รวมการ์ดขั้นสามของอาเบโดนะเพื่อที่จะลดพลังโจมตีนะครับผมให้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็โจมตีใส่ ดี เอ็น เอ นะ
気にしないで。弱っ。
อุ้ยตายเลยโอ้โห ดี เอ็น เอ ตั้งท่าก็ไม่รอดวะ เอ้า
アンのお言葉は私のすべて。
ยกเลิกเฉย โอเคครับผมไปดูคู่ต่อไปกัน ทีมต่อมานะครับที่เราเจอนะครับผมมีเทียนะครับอาเบโดนะครับแล้วก็เฮลนะครับผมต้องบอกว่าทีมไอซ์นะครับค่อนข้างชนะเทียเลยนะชนะยังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันเริ่มแรกนะครับผมเพื่อนๆนะครับเล่น step เหมือนเดิมนะครับผมก็คือ skill หมู่นะครับสองใบนะตามด้วยนะครับตอนนี้เราโดนบังคับตีเทียนะให้ตี skill เดี่ยวอัมเบโดไปนะครับเพื่อลดพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn นะ
終わりよ。弱っ。
โอเคครับผมการ์ดสวยมากนะครับตั้งท่าตอนนี้เราเยอะมากๆนะแต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าตอนนี้มันมี bug ที่ว่าตั้งท่าขั้นสองขั้นสามเนี่ยมันยั่วยุแค่รอบเดียวแต่มันยังตั้งท่าอยู่นะหมายถึงว่ามันยังเคาน์เตอร์สวนกลับอยู่แต่ว่ามันไม่ยั่วยุแล้ว
気にしないで。
<laughs> งงหรือเปล่า ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้การ์ดขั้นหนึ่งอย่างเดียวไปก่อนนะครับผมมันก็น่าจะดีกว่าเนาะโอเคครับผมเรามาดู passive ของไอซ์กันก่อนนะครับผมว่าไอซ์เนี่ยมันค่อนข้างจะโหดเลยนะซึ่งไอซ์เนี่ยถ้า ulti หกนะครับเพื่อนๆนะครับจะได้ลด stack นะครับผมต่อหนึ่งเครื่องหมายความตายนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คูณสี่เข้าไปก็เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็ทีมเพื่อนๆนะครับก็จะถึกขึ้นมากเลยนะครับผมซึ่งเหมาะสมกับอเมโดมากๆเลยนะ โอเคครับผมก็ตั้งท่านะครับแล้วก็ตีหมู่ไอซ์ไปนะที่จริงถ้าเราตีเดี่ยวไปเนี่ยก็จะติดสถานะ dead นะครับแล้วก็ทำให้อาเบโดนะครับตายเลยนะแต่ถ้าจบเร็วไปก็คงไม่สนุกนะครับผมโอเคครับผมอันนี้นะครับก็จะดูความถึกของไอซ์นะครับที่ stack เครื่องหมายความตายนะครับสี่อันแล้วนะครับใส่เทียนะครับซึ่งตอนนี้เทียเลือดน้อยด้วยเทียเนี่ยยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีโคตรแรงเรามาดูนะครับว่าไอซ์เนี่ยจะรอดหรือเปล่านะ อืมก่อนถึงเทียนะครับเฮลนะครับก็ซัด skill หมู่นะครับมาก่อนนะครับหนึ่งทีนะ มาแล้วครับ skill หมู่ของเทียนะครับพวงมาแล้วรอดไม่รอดนะครับโอ้ยรอดเฉยนี่โดนเฮลมาแล้วนะหนึ่งทีนะนี่แหละครับความถึกของไอนะครับที่ stack บนหัวเทียไว้สี่รอบแล้วนะก็ค่อนข้างถึกจริงๆนะครับไอเนี่ยถ้า stack บนหัวศัตรูนะครับครบสี่แล้วนะก็โดน skill หมู่สองอันนะครับก็ยังไม่ตายนะแม้จะเป็นเทียก็ตามนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู damage ฝั่งตรงข้ามบ้างนะครับผมถ้าตั้งท่าแล้วเนี่ยจะโหดขนาดไหนนะซึ่งต้องบอกว่าเมโดนะครับค่อนข้างโกงเลยนะแม้ว่ามันจะเหลือตัวเดียวเนี่ยมันก็สามารถแบกทีมได้นะครับคือถ้าเราตีไม่คิดเนี่ยตายแน่ๆตายหมดชัวร์ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวจะลองตีดูนะครับผมว่าจะสวนกลับแรงขนาดไหนนะอืมดอกแรกเฮลนะครับก็โดนไปแล้ว เก้าหมื่น นะครับผมยังไม่ติดคีนะน่ะอืมท่านไอสมาผมโอ้โหแสนหนึ่ง <laughs> โคตรแรง และความถึกของเขานะครับยังถึกเหมือนเดิมนะผมตีเข้าแค่ แปดพัน เองนะครับผมน้องเฮลตีไปนะก็อาเมโดนะครับ ยอมรับเลยว่าโกงมาก เอาละครับในเมื่อเราลองอะไรแผลงๆไปแล้วนะครับก็ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วนะครับผมจะชนะยังไงเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรครับผมชนะได้ครับไปดูกัน อุ้ยรีการ์ดด้วย <laughs> โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีมาทำไมโดนสวนตายนั่นน่ะเลือดแค่นั้นเองโอ้โหพ่อหนุ่มโอ้โหคนเล่นแต่นี่ก็บอทเล่นตายแล้วเอายังไม่จบโอ้โห เอาเบโดตีอีกเอา แล้วเขาก็พลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตอีกทีนะครับฝั่งตรงข้ามนะ <laughs> โอ้โหสุดยอดเลยโอเคส่งสติกเกอร์ นานาชิให้หนึ่งที เรียบร้อยครับผมอาบิโด ulti สามแสนนะครับก็ตั้งท่ายังแรงกว่าอยู่ดีนะ
私のすべてです。
ต่อมานะครับผมทีมราชาปีศาจดัดไข่มุกนะครับผมแล้วก็บันแสงนะว้าวเพิ่งเจอราชาปีศาจนะครับผมมาเจอกับราชาไอซ์หน่อยมาเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับผมสอง skill หมู่นะครับแล้วก็ skill เดี่ยวใส่ตัวที่เราจะลด damage นะครับผม
終わりよ。弱っ。
เรียบร้อยครับผมตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างแย่นะครับผมโดนติดเชื้อไปนะครับผมแล้วเลือดอาเบโดนะครับค่อนข้างน้อยเลยนะโอเคครับผมไม่เป็นไรครับผมตั้งท่าต่อไปนะครับอันนี้นะครับเราสามารถใช้โจมตีเดี่ยวไอนะครับเพื่อทำให้ติดสถานะเดทได้นะแล้วก็จะสั่งตายฝั่งตรงข้ามนะแต่ว่าฝั่งเขานะครับมีตัวล้างหนึ่งสองตัวด้วยกันนะครับผมราชา turn ต่อไปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนร่างแล้วก็ล้างสถานะนะครับผมส่วนดัตนะครับเมื่อปลดโซ่นะครับมันก็ล้างสถานะด้วยนะก็จำใจต้องเล็งมันนะครับผม โอ้แรงเหมือนกันนะครับผมไม่คิดว่าจะตายนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร เอาละครับที่เหลือนะครับก็วัดใจกับวัดความอึดเลยนะครับผมว่าอามิโดนะครับจะทน damage ได้ไหมนะถ้าทนได้เนี่ยก็สวนกลับก็จะชนะเลยก็ได้นะครับผม โหขั้นสองด้วยรอดไหมเนี่ย อาบิโดทนไว้ลูก ยังรอดนะครับแล้วก็สวนกลับมา แปดหมื่น นะตายเลยครับราชาปีศาจนะอันนี้ราชาปีศาจเปลี่ยนร่างแล้วนะก็ถึกมากๆเลยนะครับอาบิโดเรานะครับ โอเคครับผมดัดได้ติดแล้วนะครับแต่ว่าปลดโซ่ไปแล้วนะก็บางกรอบนะครับผมใช้ไอตีไปก็น่าจะตายเลยนะครับผมจัดไป เอาเรียบร้อยอาบิโดผมถึกมาตั้งนานตายครับป่าแต่ป่าเนี่ยก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะ โอเคครับผมมาจบเกมกันนะครับผมใส่ skill รัวๆไปครับผมเอาออก <laughs> โอเคครับผมออกไปแล้วนะครับไม่เป็นไรครับผม โอเคครับผมและทีมสุดท้ายนะครับทีมเจ็ดบาปแท้นะครับมาแล้วนะมาดูกันครับว่าทีมนี้เนี่ยจะชนะทีมเจ็ดบาปได้หรือไม่นะครับ เริ่มมานะครับ step ก็เหมือนเดิมนะครับผมจะเล็งลด damage ของบันก่อนนะครับผมเพราะว่ามัน one hit ได้นะ
弱っ。
เปิดมาด้วยนะครับดีเอ็นเอตั้งท่านะครับตามด้วยดันนะครับตัดเลือดเราไปนะตามด้วยโจมตีเดี่ยวนะครับของดันนะครับ ต้องเรียกว่าตีแทบไม่เข้าเลยนะครับโดนแค่ดอกละ ห้าพัน นะก็ถึกมากๆเลยนะขนาด skill ขั้นสามแล้วนะ โอเคครับผมถึงตาเรานะครับผมที่จริงผมเนี่ยสามารถใช้ไอตีติดสถานะเดทให้ ดี เอ็น เอ ได้นะแล้วก็เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องตั้งท่านะครับผมแต่เราจะโชว์อัมเบโดนะครับผม <laughs> เราจะโชว์อัมเบโดนะครับผมไปจัดไป
気にしないで。救ってあげる。終わりよ。
ตีมาตีมาจะดัดจะบันก็ตีมา เรียบร้อยนะครับหนึ่งแสนหายไปเลยนะครับดัดเรานะ โหบันแปดหมื่นไม่ตายนะครับเหลือนิดหนึ่งนะ ตามด้วยเดียเด้นะครับขอสวนกลับแรงๆ โอ้โหดอกนี้ติดคีนะครับผมแสนเจ็ดนะครับผมเกือบตายนะโอ้โหหลอดเลือดดำอีกแล้วเซ็งเลยโอเคครับผมต่อมานะครับจะปิดด้วยน้องเฮลมั่งนะซึ่งน้องเฮลเนี่ยถึงจะไม่ค่อยมีบทบาทอะไรนะครับผมแต่ว่าบทบาทสำคัญจริงๆนะครับที่อยู่ในทีมนี้ก็คือการกัดกร่อนนะครับผมทำให้ศัตรูนะครับทำให้ศัตรูนะครับเลือดเหลือค่อนข้างน้อยนะครับในแต่ละ turn นะก็ปิดด้วย ulti น้องเฮลสวยๆไปครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับในโหมดสามัญนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะไปเล่นในโหมดชั้นสูงกัน ที่มานับการใส่อาวุธนะครับผมการพลิกแพลงการใส่อุปกรณ์ต่างๆนะโอเคครับผมแล้วมาดูนะครับว่าการเล่นจริงจังและก็การเล่นในโหมดชั้นสูงเนี่ยไอซ์กับอาเบโดนะครับหรือทีม Overlord เนี่ยจะโหดขนาดไหนนะครับผมอยากให้เล่นยังไงนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาได้นะโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้เล่นเกมอย่างสนุกครับผมขอบคุณครับ